ไอ้หนุ่มญี่ปุ่นครับ จัดมาจากอ่าเรื่องใช้แท็กเตอร์ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ คลิปนี้พามาชม New Holland ครับ รุ่น ที ที สี่จุดหกห้า ครับโรตารี่ไม่ต้องครับรุ่นนี้ครับ ติดอ่าคาดอยู่ข้างหลังครับไถกบเข้าครับ เพราะว่าแรกๆฤดูกาลก็เป็นไถแหวกออกครับ เป็นนาตัวเองครับเท่าแก่ขับเองด้วยครับ เมื่อก่อนก็แกไปเป็นลูกน้องรับจ้างขับเขาเหมือนกันครับแต่เดี๋ยวนี้ผันแปรมาเล่นเองครับ เล่นเป็น New Holland เลยครับ ตัวใหญ่ด้วยแกบอกโรตารี่ไม่ต้องครับ คลิปนี้เราอยู่กับเจ้า New Holland ครับ ยาวๆเลยครับท่านผู้ชม ก็จะเนียนๆประมาณนี้เลยครับ ก็เหมือนเราเราปั่นเอาครับ แต่ว่าปั่นอ่าก้อนดินก้อนอะไรก็จะละเอียดกว่าครับ แต่เนี่ยหน้าเขาจะเรียบครับ คล้ายๆกับอ่าโรตารี่ครับอืมไอ้หนุ่มญี่ปุ่นครับ จัดมาจากอ่าเรื่องใช้แท็กเตอร์ครับ วันนี้ไม่ได้ถือไม้กันสั่นมาครับ วิ่งตามรถไถให้ดูไม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวภาพอ่าขยับ ภาพขยับบ่อยท่านผู้ชมวินเวียนหัวแน่นอนครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานครับ พูดติดติดขัดขัดแล้วครับโอลิฟสายมัน บรรยากาศดีครับ บดบังเป็นบางพื้นที่ครับ บางพื้นที่ก็แดดบางพื้นที่ก็ร่มครับ ความทุลักทุเลของโอลิฟสายมันครับ เพื่อหาคลิปอ่าคอนเทนต์ให้ เอฟ ซี ได้ชมครับ ดูเลยครับ โอ้ฝุ่นตะรุมครับ รุ่นนี้จะเป็นตัวอ่าอ่าตัวกลางๆนะ ไม่ถือว่าใหญ่มาก ไม่ถือว่าเล็กนะครับ เป็นรุ่น สี่จุดหกห้า ครับ ถ้าลิฟสายมันอ่าพูดชื่อรุ่นผิดนะครับ แล้วก็ยี่ห้อผิดก็ทักท้วงลิฟสายมันเข้ามาได้ครับ ให้ชมกันเต็มอิ่มครับ อยู่กับเจ้าฮอนนิวฮอนแลนด์ครับ นานๆที่จะได้ชมครับ ยี่ห้อนี้ปกติก็จะเห็นบ่อยมากเลยก็จะเป็นคูโบต้าครับ นิวฮอลแลนด์กับอ่าฟอร์ดครับ หาชมได้ยากครับฤดูนี้ถ้ายุคอ่าเก้าสิบครับ ยุครุ่นปู่รุ่นย่าเราน่าน่าจะหาชมได้ง่ายครับสำหรับเจ้าฟอร์ด นิวฮอลแลนด์ก็ผลิตเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ เมื่อ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาครับ ส่วนแกก็จัดมาได้ สี่ ปีครับ อย่างที่ริบพูดไปว่าแกเคยเป็นลูกน้องขับรถมาก่อนครับ มาทีนี้ก็หาตังค์ซื้อเองครับ มาขับของตัวเองครับ ไถนาตัวเองด้วยครับคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งครับสำหรับการเล่นรถไถ หลายคนถามโอลิฟสายมันว่าอ่างวดรถไถนี่ทำไมเขาจ่ายเป็นแบบว่ามีงวดใหญ่งวดย่อยครับงวดย่อยคืออะไร งวดย่อยก็คือเราจ่ายรายเดือน อย่างสมมติว่าเราซื้ออ่าฟอร์ดมานะครับฟอร์ดนี่ผมไม่มั่นใจว่ามันมีงวดย่อยหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นคูโบต้านะครับ เขาจะมีงวดย่อย งวดใหญ่ รายปีครับ งวดย่อยนี่แล้วแต่รุ่นครับบางรุ่นก็ อ่าเดือนละสามสี่พันครับ แต่บางรุ่นก็ ห้าหกพันเลยก็ว่าได้ครับ โอ้ใหญ่นะครับดูใกล้ๆโคตรใหญ่เลยอ่ะเรายังพูดถึงเรื่องงวดย่อยงวดใหญ่ยังไม่จบครับงวดย่อยก็จ่ายเป็นเดือนครับเดือนละสองสามพันนะครับแล้วแต่เงื่อนไขแต่ละบริษัทนะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อกันนะครับแล้วแต่พื้นที่ด้วยส่วนรายปีครับก็จะน่าจะอยู่ประมาณปีเจ็ดหมื่นครับต่อรุ่น ปีแสนสองครับปีแสนห้าครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อเหมือนกันหลายคนก็เข้าใจอีกหลายคนก็ยังไม่เข้าใจครับ สำหรับโอลิฟอธิบายก็อธิบายเพื่อคนที่ยังไม่เข้าใจครับ ส่วนคนที่เข้าใจแล้วก็ โอลิฟสายมันก็ประทานโทษครับเลื่อนผ่านได้หรือว่ากอคลิปได้ครับจะไม่เหมือนหกล้อครับหกล้อนี่เขาจะใช้เป็นรายเดือนครับ กับอ่ากู้ยืมธกสครับรถไถก็กู้ยืมธกสได้ครับแต่ว่า อ่าเราเราเราไม่ไม่นิยมครับบางคนมีเงินอ่าห้าหกหมื่นก็ไปดาวน์รถไถนะครับ อ่าใช้งวดย่อยกับใช้งวดใหญ่ก็สามารถใช้งานได้ครับแต่ถ้าเป็นรถดำครับถ้าเราเงินไม่ถึงครับเราไปดาวเข้ามาเราจะจ่ายรายเดือนครับบางทีงานไม่มีวิ่งก็ค่าสึกล้อของรถอีกครับ ไปเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมสำหรับรถไถก็เหมือนกันครับงานน้อยรถไถเยอะอะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่คนชอบครับบางคนก็บอกว่าซื้อรถไถทำมาหากินได้เยอะครับบางคนก็บอกว่าอ่าซื้อ หกล้อหากินได้เหมือนกันครับได้เงินเป็นกอบเป็นกำก็ขึ้นอยู่กับอ่าสภาพนะครับสภาพของแต่ละบุคคลนะครับเรา อ่าไม่พูดถึงนะครับสำหรับตัวโอลิฟสายมันครับ อยู่แบบพอเพียงครับ อืม ใหญ่นะ นี่ครับไถไปด้วยคาดไปด้วยครับ ดึงดินไปด้วยหน้าเนียนๆครับ ไม่ต้องปั่นครับ หลายท่านก็จะใช้อ่าแนวนี้ครับก็คือใส่ผานไถแล้วก็มีคาดตามครับหลายท่านก็ผานไถอย่างเดียวก็ไถไปแล้ว หว่านเสร็จก็ใช้โรตารี่ปั่นครับ ก็ก็ได้เหมือนกันครับผมบอกเลยว่า New Holland คันนี้ครับใหญ่ๆแบบนี้ดันกองดินสบายๆครับมีเวทติดที่ล้อหลังให้ด้วยครับภาพอาจจะไกลหน่อยครับเพราะว่าโอลิฟอ่าไม่ได้วิ่งตามรถนะครับคลิปนี้เพราะว่าไม้กันสั่นไม่ได้มาครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมเวียนหัวครับ เสียงนิ่มครับรถอายุอานามประมาณ ห้าหก ปีครับที่ เท่าแก่เขาออกมาครับพอดีขับมอไซค์ผ่านนะครับ จะออกไปสวนตัวเองครับก็เลยเจอ New Holland ครับจอดถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ชมครับเพราะว่ารุ่นนี้หายากครับส่วนใหญ่จะเจอแต่คูโบต้า อืมโอ้ยฝุ่นตะรุมเลยครับ ซูมให้ดูครับ ไม่เห็นรถไถเลยครับฤดูนี้ เดือนห้าเดือนหกครับ ฝนไม่ค่อยตกครับ ฝนจะไปลงเอาหนักๆก็จะกลางเดือนหกครับ เดือนหกเดือนเจ็ด ประมาณนี้ใส่คาดด้วยไม่ต้องปั่นครับหว่านเสร็จก็ไถมาโอ้ยสุดจัดเลยทีเดียวครับ นี่ครับ คลิปนี้ให้ชมยาวๆครับท่านผู้ชมครับ โอลิฟก็เพิ่งเจอรุ่นนี้เหมือนกันครับ New Holland ครับ นี่ครับ ยี่ห้อของเขาครับ เห็นได้ชัดเจนครับ อ่าถอยเสียบ สุดจัดเลยครับคันนี้ใหญ่ๆดุๆดันๆครับ ไถนาตัวเองด้วยครับไม่ต้องประนีประนอมครับ ชมกันต่อครับกับลำมาแล้วครับ กับเจ้า New Holland ที ที สี่จุดหกห้า ครับใครทราบรุ่นก็คอมเมนต์โอลิฟสายมันเข้ามาได้ครับ อืม สุดจัดเลยครับ มุมสวยโอลิฟก็จัดให้ชมได้ครับ ไถไม่นานครับแต่ละแปลงครับ ไม่เกินสามสิบนาทีครับ อ่ะหลบต้นไม้ใหญ่กันหน่อยครับ เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย อืมฝีมือครับ แกขับมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีครับ เฮ้ย ปาดปาดเสร็จแล้วก็ดันเก็บหน่อยครับ นี่ครับ เป็นเทคนิคของแต่ละคนครับ เทคนิคไม่เหมือนกันว่าให้กันไม่ได้ครับ ต้นไม้ต้นนี้โคตรใหญ่นะครับ สามคนกอดไม่ ไม่สนิทครับผมบอกเลย เอาโอเคครับท่านผู้ชมครับไม่ว่า หมาจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับเพราะลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับโอลิฟจะไปถ่ายอะไรก็รอติดตามชมครับ ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโอลิฟสายมันให้ด้วยนะครับ